ก็สวัสดีครับวันนี้ผมจะมาสอนวิธีการดาววิธีการเปิดเซิร์ฟ Minecraft 1.6.2 นะครับ ก็เริ่มเลยนะครับ อย่างที่คุณต้องมีอย่างแรกก็คือ ตัว run server นะครับ นี่ run server นะครับ นี่นะพอเข้าผมจะให้ลิงก์ไว้นะครับ เลยนะครับ คุณก็กดมาเข้าตรงนี้เลยนะครับ มันจะดาวน์โหลดให้นะครับ มีคนหนึ่งผม บอกมานะครับ รู้มันได้มานะไหมนะครับผมก็จะมาลองเหมือนกัน เราก็กดโหลดมาโหลดมาแล้ว แป๊บ ลบให้หมดก่อน นะ โหลด นี่ เอาสร้างโฟลเดอร์มาหนึ่งโฟลเดอร์นะครับ สร้างโฟลเดอร์มาหนึ่งโฟลเดอร์แล้วก็ เอาตัว run ใส่เข้าไปนะครับ แล้วก็ run ทีหนึ่ง พอครับ นะครับ run เสร็จแล้วมันก็จะเขียน เสร็จอย่างเนี้ย นี่
ตังตัง
ครับ ผมก็จะตัดดีกว่าแบบเราแป๊บ พอเสร็จแล้วมันจะได้คำว่าอย่างนี้นะครับ เสร็จแล้วคุณก็ออกไป อ๋ออีเดี๋ยวดีมั้ย โดนเลย มันไม่ออกให้ผมนะครับ คุณก็สร้างโน้ตแพดเป็นหนึ่งโน้ตนะครับ แล้วก็เปิดมา แหลกแหลกแหลกแล้วก็ กดตัวนี้แล้วก็ลากเข้าไปนะครับ บวก นะครับเสร็จแล้วมันก็ขยายนะครับ อันนี้ก็คือใช้ game mode เนี่ย นี่ ดูกันไหม ครับ ปึ๊บนี่ก็คือน่าจะเป็น spawn นะผมก็ไม่รู้ นะครับ อันนี้ผมรู้อย่างเดียวกับไอ้นี่ครับ นี่ไอ้นี่แล้วก็ไอ้ตรงนี้ เนี่ยตรงนี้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  แล้วก็ตรงไหน แล้วก็ตรง OP OP ได้รู้แค่นั้นนะครับ ตรงนี้ mod มันยังไม่เกิดให้ทำตามผมมาเลยนะครับ mod มันจะเกิดด้วยนะครับ NPC ก็เกิดจุด spawn ก็มีนะครับ อันนี้ก็ใส่ก็ได้ไม่ใส่ก็ได้นะครับ ถ้าใส่ก็ใส่ ID Hamachi นะครับ เนี่ยไปใส่ ID Hamachi IP ดินะครับ อันนี้ก็คือเกิดมีให้มี PvP ไหม อันนี้เกิดมาจะให้เป็น game mode อะไรนะครับ มีผู้เล่นเต็มเท่าไหร่นะครับ พอคุณตั้งค่าอะไรเสร็จปุ๊บ เสร็จแล้วใช่ไหม ก็กดออกครับ แล้วก็ save ปุ๊บได้แล้วนี้มาปุ๊บใช่ไหมครับ ก็คุณก็ run ลืม run ก่อน run ปุ๊บ run ก่อนแป๊บ ปุ๊บถ้ามันขึ้นอย่างนี้ก็แสดงว่า จะเปิดเซิร์ฟเวอร์ได้แล้วมาลองกันเลย มาครับ มาครับ ก็กดที่อะไรนะ ไม่ว่าจะไม่ได้ ช่างมันครับ ก็กดเข้ามาตรงนี้ ตรงนี้นะครับ เล่นหลายคน ภาษาไทยก็เล่นหลายคนนั่นเอง เอาแล้วมาตรงนี้ แล้วคุณก็ตั้งเซิร์ฟ ชื่อเซิร์ฟคุณเลยครับ ก็ใส่ IP ของ Hamachi ลงไป ปึ๊บ เสร็จแล้วตั้งชื่อว่าอะไรนะครับ อะไรก็ได้นะครับ MUPONE ก็ได้ครับ อันนี้ก็คือแบบจะให้เปิดเผย ID นี้ไหมนะครับ ถ้าไม่ก็ yes ครับ ถ้าไม่ก็ no นะ นี่เสร็จแล้วครับได้มาแล้ว จะเข้าเลย เอาลืม แป๊บแป๊บ ลืมครับลืม ตรงนี้สำคัญมากครับ ลืมได้ไงเนี่ยโหเพราะผมเป็น ID เถื่อนนะครับ ID ปลอม ตรงนี้ก็คุณต้องปรับเป็น false นะครับ false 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 F A L S S E นะครับ แล้วก็เย็ดไป เซฟลองเข้ามาครับทีปึ๊บ ไม่ต้องเปลี่ยนหรอกนะครับปึ๊บปั๊มอะไรเงี้ยแท็บนะครับ IP คงไม่ต้องใส่มาก ลองดูลองดู ลองดูลองดูลองดู อ๋อรู้แล้วอะไรนะครับ รู้แล้วผมรู้อะไร อะไร ขอตัดไปก่อนนะครับ ต่อมาก็ใส่เหมือนเดิมมาให้หมดนะครับ ครับผมลืมกด run ครับ run เซิร์ฟเวอร์ เห็นไหม พลาดนิดเดียวมันก็เปิดไม่ได้หมดไหม โอเคได้แล้ว ปึ๊บ แล้วกด Minecraft เข้าไป ก็ตรงนี้นะครับ ชื่ออะไรก็ได้นะครับ กดไปใส่ IP ทำชื่อ กดดอน ปึ๊บนี่ได้แล้วโอ้โห มันเป็นอะไรที่สุดยอดมาก เอาค้างค้าง นี่นะครับ รอแป๊บ เราก็ได้ไปแล้ว อุ้ยแหลกจริง อ๋อ อุ้ยอุ้ย นะเป็นอันว่าได้แล้วนะครับ แต่ทำไมเราเป็นผู้สร้างเซิร์ฟมา เราเสกอะไรมาไม่ได้เลยนะครับ ง่ายๆครับคุณกลับมาที่นี้นะครับ
ปัน เบาหน่อยสิ
เกิดอะไรขึ้น
ได้เวลานอนแล้ว
แป๊บนึงนี้ นี่นะครับทำไมเสร็จเลยไม่ได้นะครับ กลับมาที่ไอ้แผงตรงนี้นะครับ แล้วคุณเขียนว่า อ้าว นี่ไงคุณเขียนว่า OP ตามด้วยชื่อของคุณนะครับ ตัดมันก็มาเลยแล้วก็ใส่ชื่อนะครับมันก็จะได้อย่างนี้นะครับแล้วมันกลับดูเซิร์ฟเวอร์ นี่คุณได้เป็น OP ไปเรียบร้อยแล้วนะครับ นี่นะครับดูครับจะเสร็จอะไรดู ปึ๊บ เสร็จได้นะครับขอจบเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ